มันแทงเท่าไหร่ได้เท่านั้นป่ะ แทง 5,000 ได้ 40,000 เลยเหรอ อ๋อ <laughs> มาเรารู้แล้วก็ยังไงกันเรารู้แล้ว มารอบสองรอบสอง ผมไม่ สุ่ม perk ก่อนนะ ผมไม่สุ่ม perk ก่อนมีเวลา1 นาที ทายก่อนว่ารอดหรือตายแล้วผมค่อยสุ่ม ไม่เคยยังไม่เคยใหม่ มีเวลา1 นาทีผมไม่สุ่ม perk ก่อนนะครับผมไม่สุ่ม perk ก่อน ทายผลก่อนค่อยสุ่ม perk เริ่มได้ <laughs> ทำไมรอบนี้รอดมาเยอะวะ จะ200,000แล้วเนี่ย มีเวลา1 นาทีมีเวลา1 นาที อ๋อสูงสุด 250,000 <laughs> จะได้ เมื่อกี้รอบไปแล้วนะจบ อันนี้มาสุ่ม perk แล้ว อะยัง โอ้กูได้ perk ดีๆบ้างเถอะ เยี่ยง ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะรอบเนี้ยก็ได้อยู่ก็มาดิน้อง ไม่เอ้ยเจอตัวอะไรวันนี้ ตกใจเลยเฮีย ที่ผมไม่มีตาดำแล้วแบบ มันไม่มั่นใจในตัวเองยังไงก็ไม่รู้ว่า อุ้ย โดนละทีนึง โอเทมอยู่นี่เพื่อน เพื่อนเขามาเพื่อน เฮ้ยไม้ เราทำให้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  โดนทีนึง ไม่
What the fuck?
ยัง เข้าไปหน้าก่อน โดนนะ โดนนะ เฮ้ยเก็บบัตรลัดตีเลยเพื่อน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 โดนนะ ยัง โดนแล้วนะ เฮ้ยเก็บบัตรลัดตีทำไมโดนแล้วนะ โดนแล้วนะยังเพื่อนใจเย็น พี่มันแต่ใจพี่มั่นใจขึ้นมานิดนึง เฮ้ย ก็เอาไปดี ก็มาดิวะ มึงจะมากระทืบไม้จริงๆเหรอ มึงไม่กระทืบไม้จริงๆ เพื่อนมันไม่ได้อุ้ยอยู่ได้ว่ะทำไมสวย เพื่อนกูมีทั้งหลังกูมีทั้งหลัง กูมีทั้งหลัง สองคนอยู่ไกลเลยสองคนอยู่ไกลเลย เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรัก อย่าวิ่งลงมาแบบนั้นเจออย่าวิ่งลงมาอย่าดื้ออย่าดื้อ จากวันนี้จะมีเราและนายเขาอยู่เจอเขาเจอจะเฟสสองแล้วเพื่อนช่วยเร็ว เพื่อนเขารอดึงหลังระวัง เฮ้ยเพื่อนจะเฟสสองแกล้งยกแกล้งอุ้มเฟสสองแล้วโอ้โหเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย อยู่ มึงเฝ้ากูแค่ไว้แค่เฟสสองแค่เนี้ย แม่กูไปแล้ว เฮ้ย ไม่ เหี้ยแล้วไม่มีที่เล่นทุกคนมันชอบเก็บบัตรลัดตี ไปไม่ถึงบ้านฟ้าคือจบ โอ้ยแทงหลังหมดโอ้โห มา อะไรวะ โอ้ย แม่ง ออมสาร ออมสาร สวย เอาละงานนี้แหละ วิ่งเลย กูมีแมทเทพอยู่ใกล้ๆกูวิ่งเลยแหละ เอ้าเลเทอร์เฟส หน้าต่าง หน้าต่าง อย่าได้อยู่บนเสาเลยกูถ้าอยู่บนเสากูตายแน่ รอเครื่องนี้ แม่งทันแล้วโอกาสล้มสูงเหมือนกัน ไม่ว่ะเดินไปนู่นสวยอยู่ สวยเพื่อน สวยอยู่เพื่อน พี่ลูนอยู่นี่ ได้เวลาที่มึงต้องปัดแล้วเพื่อน ตรงนั้นมีไม้แผ่นหนึ่ง ก็มาดิครับ เพื่อนมึงปั่นฟรี ตอนนี้มันคือมึงปั่นฟรีเพื่อน ปั่นฟรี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  อย่าล้มกันเร็วพอเพื่อนกูขอ มันด่านหลักแล้วอะ ยากๆหน่อยยากๆหน่อย โอ้โหเย้ย อะไรอะปิงอะปิงอัพโอ้โหอัพปิงนั่นโอ้โหโคตรแตกเลยเซิร์ฟแม่งเอ้ย อุตส่าห์วน save เพื่อ save ไม้เวลารอบหนึ่งเรียกระยะเวลาเขานี่มาแล้ว
What the fuck?
สวยเพื่อนเครื่องนั้นกูปั่นได้ประมาณ50แล้ว50แล้วเครื่องนั้น50แล้ว ไม่ไหวว่ะ ไม่มีแทงหลังด้วย ไม้วัวยังอยู่ไม้ตรงนู้นอีก2แผ่นบ้านฟ้าแผ่นหนึ่ง3แผ่นตรงนี้แผ่นหนึ่ง4แผ่น เพื่อนเดี๋ยวเราฮิวเอง เพื่อนเป็นตัวระวังเป็นตัว เหี้ยเอ้ยเพื่อนล้ม สวย มันพอดีเลยว่ะเพื่อน เราซ้ำเครื่องนั้นเองเพื่อนเราลิ้นละบอลละพันแล้วเพื่อนอย่าไปล้มสองเพื่อนอย่าไปล้มสองมีบอลโล่สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนขี่ออกไปก่อนเพื่อน เครื่องนี้ใกล้เสร็จเพื่อนเครื่องนี้ใกล้เสร็จเพื่อน มาว่ะเครื่องนี้ไม่เสร็จว่ะ เจ็ดแม่เจอ ไม่เจอไหวแล้วเจอกัน ทันปะวะ กูพับเลยแล้วกัน ตัวนี้ก็ใกล้เสร็จเพื่อน เพื่อนฉีกให้เพื่อนกูฉีกให้เพื่อน ผมไม่มา ไม่มาก็แอบอีกครับ ไว้ก่อนเดี๋ยวกัน ตรงนี้ไม่มีไม้ วิ่งอ้อมนี่เลยแล้วไปโดดบ้านฟ้า แล้วก็ไปเล่นไม้หลังบ้านฟ้าเอา เครื่องนู้นอ่ะใกล้เสร็จ เราต้องไปเครื่องนู้นก่อนว่ะ ง่าย ตอนนี้มีคนปั่นอยู่เอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเอาดีใครแทงตายไว้ใครแทงตายไว้ใครแทงตายไว้ระวังระวังแต้มหมดระวังแต้มหมด ระวังแต้มหมดนะครับ ไว้นี่ตายแล้ว แย่แล้วมานี่ด้วย เราผิดหวังในตัวได้ เอาผิดหวังให้ตัวนายหยอย เอาผิดหวังประตูสวย โดดไปก่อนเลยละกันสตันไปก่อนเลยแล้วกัน ไม้วัวตรงอย่าพังไม้วัวตรงอย่าเพิ่งเล่นไม้วัวตรงอย่าเพิ่งเล่นไม้วัวโอเค เปิดไปเพื่อนเปิดไปเพื่อนเปิดไปเพื่อน อุ๊ยไอ้เหี้ยแตกแล้วกูแย่แล้ว แย่แล้วเอ๊ะ ไม่ กูไปแล้วเดี๋ยวมีระวังเพื่อนเลย กดสองบ้างเอ่ย กดตายบ้างเอ่ย กดตายบ้างครับ แป๊บเดียวอ่ะทำไมอ่ะติดเดอร์ ทำไมอ่ะ เออทำไมอ่ะ แต่มันเป็นด่านหลักไงครับ ลงไปอ่ะ